โพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลปล่อยปลา มี มันแก้วมันแก้วเนาะ น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ย
ยาย
แข่งเรือน่ะ
เออน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายแจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก
เขามา
แต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ มาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
นาไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกปลาดุกจ้าหลายตัว หลาย จ้า มาปล่อยปลากันจ้า อืม อืม อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายแจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ จ้า มาปล่อยปลากันจ้า อืม อืม
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูล ยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือ บนเรือ เนี่ยบนเรือมี มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาพาลูกๆว่าเอ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ้า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
ปล่อยปลา มี มันแก้วมันแก้วเนาะ เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ้า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
ทำ
ตอนน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยนะ
มีรู้ไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะ ขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ ยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือ บนเรือ เนี่ยบนเรือมีมาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
นาไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกปลาดุกจ้าหลายตัว หลาย เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนๆจ๋า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
จ้าน่ะ
ผมเคยเห็นมันขึ้นยังเคยเห็น
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสอื่นมันถึงโพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
ตัวน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยน้ำ
มีนู่นจ้าฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นนู่น
ผมเคยเห็นมันขึ้นยังเคยในครั้งแรก
มี หัวสะพานจ้ะยายอยู่ที่เจ้าพ่อเนาะมังกุฎเนาะ อยู่จุด
ว่ามันขนาดดี
อันนี้เป็นปลา คือปลากระดีปลาเข็งเนาะปลาเข็งเนาะมีหัวอาหารด้วยเนาะจ้ะมามาพร้อมพร้อมที่จะปล่อยเนาะ อยู่ริมหาดเนาะฝูงนกจ้ะฝูงนกเยอะมากเลยจ้ะจะอยู่ไกลมากจ้ะ
โอ้ก่อนขึ้นบนบานเลย
จะ เพื่อนๆจะ ได้ชมไหมเนาะเยอะเลยจ้ะฝูงนกเขาลงมาอยู่ริมหาดเนาะนั่นนั่นเห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ้านั่น ฮะ นั่น โอ้โหสวยจังเลยจ้า
บ่ปกติบ่เห็นจักเทื่อ
แต่จะจับกล้อง จับกล้องอย่างดีแล้วจ้าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
มันยังขึ้นนาปี
สวยมากเลยจ้าปูนั่งมีนั่งบนเรือเนาะฝั่งฝั่งที่ลงมาเนาะ
แท้
สวยงามมากจ้า อ่า คลิปนี้คุณรัตนาคุณปู่ น้องแก้มเป็นอรนุชเนาะเนี่ยมาปล่อยปลากันจ้า
ลูกน้ำของนอนแห้ง
เนี่ยมาปล่อยปลาจ้ามาดูปลา
ตาลืมตาขึ้น
มารับชมปลาเนาะปลา เนี่ย
น้าไม่ได้กินกาแฟ
เป็นปลาดุกเนาะปลาดุกปลาดุกจ้าหลายตัว หลายจ้าน่ะ
ผมเคยเห็นมันขึ้นยังเคยเห็น
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสอื่นมันถึงโพสอื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้นอันนี้เป็นปลา คือปลากระดีปลาเข็งเนาะปลาเข็งเนาะมีหัวอาหารด้วยเนาะจ้ะมามาพร้อมพร้อมที่จะปล่อยเนาะ นี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า
ตัวน้ำมันลง
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยเนี่ยน้ำ
มี น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ย
ยาย
แข่งเรือน่ะ
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
ดูไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ย
ยาย
แข่งเรือน่ะ
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
นี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า ดูไหมเนี่ย นั่น ผมนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลนี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า จ้าน่ะ
บ่เคยเห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสต์อื่นมันถึงโพสต์อื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายเจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ นี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะ
ยาย
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นน่ะ
น้ำเยอะนี่อีก
แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
อยู่ฝั่งนี้เนาะอยู่คนละฝั่งก็ไกลมากเนาะยายเจ๋วก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เห็นอยู่แต่กล้องจะจับได้หรือเปล่าเนาะ
มันขึ้นไปถึงนู่น
ที่ว่ามันมาแข่งเรือเนาะ
ได้
ธรรมชาติ
น้ำขึ้นถึงนี่
โยกบนนู่นแหละ
มีฝูงนกเนาะเนี่ยอยู่ริมหาดเนาะ
บน
ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลปล่อยปลา มี น้ำแก้มน้ำแก้วเนาะจ้าน่ะ
บ่เคยเห็นมันขึ้นยังเคยยัง
บรรยากาศข้างๆเนาะ
โพสต์อื่นมันถึงโพสต์อื่นๆนั่นน่ะ
นกเนาะนก บรรยากาศฝั่งนู้น
เปิดบ่มีเสียงกดตีน
และอันนี้ขึ้นไปนั่งไม่ได้
นะพาไปชมบรรยากาศเนาะแม่น้ำมูลนี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยน่ะน้ำ
มี ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า ได้อยู่บนเรือเนาะบนเรือ บนเรือ เนี่ยบนเรือมี มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาพาลูกๆว่า เห็นไหมเนาะนกเนาะ
ลงไหลอยู่ตัวเนาะ
โอ้โหนกมากินอาหารเนาะ
ตอนนั้นน้ำท่วมเต็ม
ทำไมไม่สว่างเลยเนาะจะเห็นไหมเนาะเพื่อนเพื่อนจ๋า
ตอนนั้นน้ำเต็มเลยนะ
มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาพาลูกๆว่า ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อขอบคุณมากๆจ้า มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาพาลูกๆรู้ไหมเนี่ย นั่น ฝูงนกเนาะขอชมหน่อยจ้าบินเยอะๆหน่อยจีให้คุณยายเห็นหน่อยอยู่ไกลมากจ้าอยู่ อยู่ริมหาดเนาะนั่นนั่นเห็นไหมจ้าเพื่อนๆจ้านั่น ฮะ นั่น โอ้โหสวยจังเลยจ้า น่ะเห็นไหมเนี่ย
นู่นน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
โอ้ยที่ว่าเขามาแข่งเรือน่ะน้ำ
ยาย
เพิ่มน้ำขึ้นถึงบันไดนู่นนะ
เยอะที่
แต่ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เลยนะ
มองมันอยู่ไกลเนาะเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะ
ยุบไปเยอะเลยน่ะน้ำ
มี มีเรือลอยอังคารเนาะเต็มไปหมดเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงเนาะเพื่อนเพื่อน เนี่ยยายมาปล่อยปลาเด้อพาพาลูกๆยายอยู่บนเรือเนาะบนเรือ บนเรือ เนี่ยบนเรือมี